บทสวดเวียนเทียนนสาระหะบูชาเวียนเทียนรอบหนึ่งะระลึกถ,ถึงพระพุทธคุณอิติปิโสพระควาอารหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกะวิทูอนุตรโรปุริสะธรรมสาระถิสัตถาเทวมนุษยานังพุทโทธพระคววติเวียนเทียนรอบสองะระลึกถ,ถึงพระธรรมสวาขาโตพระควตาธรรมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปัยิโกปัจจตังเวทิตโภวินยุหิติ เวียนเทียนรอบสามเรื่อถึงพระสงฆ์สุปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโฆญาญาปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโฆยาที่ทางจัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสาปุคาาเอสาภะควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญเชลรีกรณียโยอนุตรังปุญญาเขตังโลขสาติ E...